ไม่ใช่แค่ชาวไทยที่ไม่พอใจต่อพฤติกรรมของเดวิดชาวสวิสที่ไปเตะเข้ากลางหลังของหมอ แต่ชาวต่างชาติเองก็ไม่ชอบเช่นกันถึงขั้นชูนิ้วกลางให้เลยทีเดียว
And then upon all of this happening, lawyers have looked into business stuff and they've realised that actually his business is more corrupt than it says. So yeah, that's the whole get out David thing. So yeah, fuck off, David.
ถึงเวลาคุณออกไปประเทศคุณ คุณไปอยู่ประเทศคุณ และอีเมียคนไทยก็ให้ไปอยู่กับผัวมันที่ต่างประเทศโน่น
ละโบยบินมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง สบายดีสวัสดีพี่น้องป้องไปหมดสุขุสุขคนมาพบกับลาบวินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง EP นี้จะเป็น EP ที่ 277 และใน EP นี้แอดจะมานำเสนอเกี่ยวกับประเด็นของเดวิดฝรั่งที่ทำร้ายหมอไทย ซึ่งทำให้ชาวไทยและชาวต่างชาติแห่วิจารณ์พฤติกรรมของฝรั่งคนดังกล่าว ล่าสุดชาวภูเก็ตรวมตัวกันขับไล่ให้ออกจากประเทศ ชาวต่างชาติบางคนยังแนะนำให้ประเทศไทยแบนห้ามเข้าประเทศตลอดชีวิตเลย รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามชมกันเลยนะครับ ฝรั่งเตะหมอซอบานปลาย ภายหลังแพทย์หญิงรายหนึ่งวัย 26 ปี เขาแจ้งความที่สภ.ถลาง ถูกชายชาวสวิตเซอร์แลนด์ เจ้าของพูลวิลล่าและเจ้าของศูนย์อนุรักษ์ช้าง ริมหาดยาโม ตำบลป่าคลอก อำเภอถลาง เตะเข้ากลางลังได้รับบาดเจ็บ ขณะนั่งชมพระจันทร์ในคืนวันมาฆบูชากับเพื่อน เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา บริเวณบันไดพูลวิลล่า ซึ่งคิดว่าอยู่ในพื้นที่ชายหาดสาธารณะ เหตุการณ์วันนั้นแพทย์หญิงยังถูกชายชาวต่างชาติและภรรยาชาวไทยด่าท้อต่างๆ นานาในลักษณะเหยียดเป็นแค่คนท้องถิ่นแถมอ้างว่าลูกชายเป็นตำรวจ และรู้จักตำรวจยศใหญ่ในจังหวัดภูเก็ตคอยดูแลให้การช่วยเหลือ และถ้ายิงก็ตายฟรี เพราะบุกรุกพื้นที่พูลวิลล่าจะแจ้งดำเนินคดีกับแพทย์หญิงและเพื่อนในข้อหาบุกรุกในยามวิกาลอีกด้วย ต่อกับประเด็นดังกล่าวนะครับพลตำรวจโทอาชายนไกลทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ให้ความคิดเห็นดังนี้ครับ เราไปรับฟังรับชมคลิปวิดีโอกัน
ผมต้องเรียนกับทางพี่น้อง กับประชาชนนะครับว่าการรู้จักกับตำรวจเนี่ยก็คงเป็นส่วนหนึ่งนะครับว่าหลายๆคนก็รู้จักกันได้แต่ถ้ารู้จักแล้วเนี่ย ไปมีส่วนช่วยเหลือหรือไปรับผลประโยชน์หรือมีเรื่องของการดำเนินการที่จะทำให้ไม่มีความยุติธรรมเกิดขึ้นเนี่ยเรายอมไม่ได้หรอกครับซึ่งในประเด็นนี้เนี่ยท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8เนี่ยท่านได้ ดำเนินการในเรื่องของการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วและเรื่องนี้ก็ท่านผบ.ตร.เนี่ยท่านได้รับทราบตั้งแต่ต้นแล้วนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ยท่านก็ได้สั่งการตรงมาอย่าง ท่านพลตำรวจโท ท่านผู้บัญชาการภาค 8เนี่ยให้เรียบร้อยแล้วว่าให้ตรวจสอบว่าจริงว่ามีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องในมุมไหนบ้างที่จะเกิดความไม่เรียบร้อยนะครับให้ดำเนินการทุกรายครับ
เท่าที่ฟังจากสายของพลตำรวจโทอาชัยยนก็บอกว่าการรู้จักกับตำรวจนั้นเป็นเรื่องปกติมาก แต่ถ้ารู้จักกันแล้วมีการให้การช่วยเหลือหรือใช้อำนาจของตำรวจในทางที่ผิดก็อาจจะถูกสอบสวนได้ ล่าสุดแอดได้เข้าไปเห็นคลิปของชาวต่างชาติที่ใช้บัญชี TikTok ว่า Yanniacott ได้ขยี้เรื่องราวของเดวิดเพราะไม่ชอบพฤติกรรมของชาวสวิสคนนี้ พร้อมชูนิ้วกลางให้ เราไปชมวิดีโอกันเลยครับ
Okay, so a few people keep asking me, who is this David guy and what did he do? Well, let me show you the video that he filmed himself, what he done in Thailand. Yep.
Get the fuck off! Get the fuck off!
Yep, that's right. He went up to a Thai person and kicked her in the back. It turns out also that Thai person was a doctor. Now, upon all of this happening, he told authorities that he actually fell. He slipped from the stairs. That's what he told the authorities. He slipped from the stairs, but the fucking idiot filmed himself doing that. And I mean, look, we've just watched it. That doesn't look like he slipped. He's saying, get the fuck off. That's not slipping, you twat. And then upon all of this happening, lawyers have looked into business stuff and they've realized that actually his business is more corrupt than it says. So yeah, that's the whole get out David thing. So yeah, fuck off, David.
ต่อกับประเด็นดังกล่าวนะครับพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรก็ไม่นิ่งนอนใจออกมาประจานต่อพฤติกรรมของเดวิดว่าถึงเวลาแล้วที่คุณต้องกลับไปบ้านคุณ และอย่าลืมเอาเมียคุณกลับไปด้วย เพราะพวกคุณทั้งสองไม่เหมาะกับสถานที่นี้ คนไทยเป็นคนใจกว้าง ตัวแกเองแม้จะมียศตำแหน่งใหญ่โต ก็ยังยอมมือไหว้คนเก็บขยะอยู่เลย ความใจกว้างของชาวไทยนั้น คุณจะเห็นหน้าบ้านจะมีโอ่งน้ำให้คนแปลกหน้าได้ดื่มอยู่เลย เพื่อให้มีความละเอียดกว่านี้นะครับอาจจะพาไปชมดูวิดีโอของคุณเรวัตกัน เราไปชมกันเลยครับ
ที่นี่ประเทศไทยนะไม่ใช่อยู่บ้านคุณแต่ถ้านิสัยเร็วๆอย่างเงี้ยและเขาไม่ใช่นักท่องเที่ยวนะเขาเข้ามาอาศัยแผ่นดินไทยอยู่โดยอาศัยแผ่นดินไทยทำมาหาแดกแล้วก็สร้างว่าเป็นศูนย์อนุรักษ์ช้างคุณอนุรักษ์ตรงไหนวะไปเอาช้างมาทรมานเอาช้างมากักเพื่อเก็บเงินนักท่องเที่ยวผมว่าคุณทำไม่ถูกนะไอ้เดวิดแต่ไม่ใช่มีนิสัยก้าวร้าวอย่างนี้ผมมีแต่ข่าวฝรั่งนักท่องเที่ยวโดนทำร้ายเพิ่งจะเห็นคุณเนี่ยเป็นรายแรกคุณกล้ายังไงวะเนี่ยคุณบ้าอำนาจมากนะตม.เข้ามาตรวจสอบมันถือวีซ่าประเภทไหนถึงเวลาคุณออกไปประเทศคุณคุณไปอยู่ประเทศคุณและอีเมียคนไทยก็ให้ไปอยู่กับผัวมันที่ต่างประเทศโน่นคุณดูหมิ่นน้ำใจคนไทยมากไปอย่าไปดูถูกผมเป็นคนไทยมียศมีตำแหน่งผมยัง ยกมือไหว้ลุงที่เก็บขวดที่ข้างสนามเด็กเราอะลุงอะไรที่พ่อไหว้ทุกครั้งอะนี่นิสัยคนไทยเขาอย่างนี้ หน้าบ้านเขายังตั้งโอ่งน้ำไว้ให้กินเลย
ล่าสุดชาวภูเก็ตไม่ยอมง่ายๆรวมตัวกันขับไล่ฝรั่งที่ชื่อเดวิดให้ออกจากไทยด้วยการตะโกนว่า get out get out มียายคนหนึ่งอายุ 60 กว่าปีบอกว่าตอนเราไม่สบายใครกันเล่าที่รักษาเราถ้าไม่ใช่หมอเดวิดมันรักษาเราไหมถ้าเราไม่ร่วมใจกันปกป้องสิทธิ์ของหมอใครกันเล่าจะทำก็ถือว่าเป็นคำพูดที่ทำให้หลายๆคนถูกใจเราไปรับชมคลิปวิดีโอกันเลยครับ
Get out! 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 ออก Get out เดวิด ประเทศนี้อายุ 60 กว่าแล้ว แต่ไม่ได้มาเป็นปีแล้ว ไม่ได้กลัวกลัวกลัวไว้ก่อนนะกันว่าเขามีตังค์เราไม่มีตังค์เราคนจนแต่เราว่าเวลาเจ็บไข้เราก็ต้องไปหาหมอเราต้องไปหาหมอเลยถ้าหมอโดนทำร้ายแบบนี้เราไม่มาปกป้องตายเลยใครรักษาเราอ่ะแล้วมันมารักษาไหม
ก็จบลงไปแล้วนะครับ ต่อไปนี้แอดจะพาไปดูมุมมองของชาวไทยและชาวต่างชาติ ว่าพวกเขานั้นจะมีมุมมองกันอย่างไรเมื่อเห็นเหตุการณ์นี้นะครับ เรามาเริ่มจากมุมมองแรก จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่าขอบคุณที่เป็นกระบอกเสียงให้คนไทย ต่อกับมุมมองดังกล่าวนะครับ เจ้าของบัญชี TikTok นี้ได้ตอบกลับไปว่า ครอบครัวของผมเป็นคนไทย ผมต้องเคารพบ้านของตัวเอง เรามาตามด้วยมุมมองที่ 2 จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่า มาทางไหนกลับไปทางนั้นเลยพาภรรยาคุณกลับไปด้วย เราไม่ชอบคุณแล้วก็ไม่ต้องการความรักจากพวกคุณออกไป เรามาตามด้วยมุมมองที่ 3 จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่า เขาควรจะบอกดีๆว่ามันเป็นทรัพย์สินของส่วนตัวบลาบลาบลาแทนที่จะเตะคุณหมอนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 4 จากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่า เขามันก็แค่คนไม่ได้เรื่อง ถ้าเขาพลาดลื่นล้มบันไดทำไมต้องพูดว่าใช้หัวออกไป เรามาตามด้วยมุมมองที่ 5 จากชาวต่างชาติคนนี้ เขาให้มุมมองว่าดีมาก ขอบคุณที่เผยแพร่ข่าวสู่สาธารณะ เป็นบทเรียนให้พวกเราชาวต่างชาติ ว่าถ้ามาเมืองไทยโปรดใจดีกับชาวไทยทุกคน เรามาตามด้วยมุมมองที่ 6 จากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่า ฉันไม่ใช่คนไทย แต่เดวิดควรออกไป เราต้องเคารพผู้คนโดยไม่มีข้อแม้ ฉันรู้ว่าคนไทยใจดีและสุภาพมาก เรามาตามด้วยมุมมองที่ 7 จากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่า ขอบคุณที่อธิบายเป็นภาษาอังกฤษ เพราะชาวยุโรปบางคนอยากรู้ว่าผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรผิดอยู่นะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 8 จากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่า พวกเขาควรวางแผนและขับไล่เขาออกจากราชอาณาจักรไทยอย่างถาวร เรามาตามด้วยมุมมองที่ 9 จากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่า ในนามชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย เราเสียใจที่หญิงสาวสวยคนนี้ได้รับอันตราย รัฐบาลไทยโปรดโยนชายคนนี้ออกจากประเทศโดยด่วน เรามาท้ายด้วยมุมมองสุดท้ายมุมมองที่ 10 นะครับพี่ๆชาวต่างชาติคนนี้ให้มุมมองว่า คุณน่าจะได้เห็นคลิปจากรถพยาบาล ที่เขากีดขวางเลนขวา แถมยังยกนิ้วกลางให้รถตู้ช่วยชีวิตอีกด้วย ส่งเขากลับสวิตเซอร์แลนด์เถอะนะครับ นั่นก็เป็นมุมมองของชาวไทยและชาวต่างชาติ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ ชาวต่างชาติที่ดีก็เยอะ แต่ก็อาจจะมีชาวต่างชาติบางคนที่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมและยอมรับไม่ได้ ก็ควรที่จะแสดงจุดยืนและไล่เขาออกจากประเทศนะครับ นั่นก็เป็นมุมมองของชาวต่างชาติ ชาวไทยและแอดมินเอง ส่วนพี่น้องทางบ้านนะครับ ถ้ามีมุมมองที่แตกต่างจากนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลย ก่อนลาจากกันอย่าลืมกดติดตามช่อง Laboibin ด้วยนะครับ และในวันนี้ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆจงมีสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทอง ก่อนลาจากกันขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดี และเจอกันใหม่ EP หน้า เจอกันนะครับ ขอบคุณครับ